กินน้ำเนี่ยเป็นหยัง
เอามันสิเบิดแล้วเนาะบักนี่ นี่ยังของมึง ฮะ รถผู้ใดอีกล่ะ
ลูกค้ามาบอกลูกพี่
มึงมึงยังไปเบิ่งดิมันมาเฮ็ดหยังถามมันดิและ
สวัสดีครับอูหมูหยองยินดีให้บริการครับ ห้องเขา
เอาที่โอ้ใส่ท่วงกันที่เจ้าของอูเนาะ
ขนาดลูกน้องนะเนี่ย
ไอ้พอดีรถเบนซ์ผมมัน
มันเป็นอย่างมากครับ
มันจอดจอดกินเขาซื้อมันดับไง
ตอนขี่มามีอาการเป็นยังไงบ่
อาการเนี่ยบ่อได้มันขี่มากกับมันด่าคนไปทัวร์เลยเลย ขี่มากกับด่าใส่ด่าขวาเลยมึงขี่ไหนวะคันเนี่ยแท็กซี่มอไซค์ไอ้หาเอ้ยตัดหน้ากูวะ
มันบ่แม่นรถเราด่ามึงอ่ะด่า
เอาบ่
อืม
อืมมัน
มึงเช็คยาง
มันเกิด สั้นๆเนี่ย
เครื่องสั้นๆ
เออมันเกิด
ได้รับ บ่
เออ
มึงเช็คหัวเทียนหรอบ่
หัวเทียน
สูบซี่น่ะน่าสิเป็นที่สูบซี่
อ่ารถไฟฟ้า
เปิดเปิดฝาฮะ
คันนี้มันไฟฟ้า
เปิดฝากระโปรงมึง
ฝากระโปรงบ่
เจ้าขยางมาได้ป่ะนี่เอาเปิดฝากระโปรงมึง
เออ เดี๋ยวฝากระโปรงใส่วะ ใส่ไหม
บ่
โอ้ยเนาะเอารถมาซ่อมเพื่อจะตีซะ
เปิดฝา งัดสองที่
สูเฮ็ดหยังกันสู
มามันไปฝากระโปรง
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยมีแต่ซุ่มซัวๆเนาะ
เปิดจังไหนบ่เด ไผเจ้าของรถกันแน่นี่เอา
เอางานแล้วนะ
โอ้
เอาตามเซเบิ่งดิเฮ็ดหยัง
เอาเดี๋ยวไอ้น้องเดี๋ยวเช็ดลงยางไอ้ก็น้อง
เอา
อ่าโอเคโอเคครับ
โอ้พี่ไอเป็นเจ้าของอูป่ะ
แม่นไอ้ลูกน้องเฮา
โอ้ลูกน้องเจ้าบ่นี่โอ้สมพ่อเนาะหน้าตาบ่บ่มีราศีเลยป่ะ
โอ้อันนี้มันไอ้นี่ตัวนี้ บีเอ็มดับเบิลยูตัวนี้
ห้วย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 
เอาไว้ก่อน ดับเบิลยู ตัวนี้
นิสสัน
นิสสัน
โอ้
เออ
ยเจ้าเด็ก
อ๋อซัมซุง
บอนี่ขึ้นตัวนี้คือยามาฮ่าเนี่ยมันขึ้นมาก่อนยามาฮ่า
โอ้
เออ
ย
อาการมันเป็นยังไงก็ขี่มา
แล้วมันก็ขี่มามันก็ตกหลุมสองเทือ แล้วก็เลี้ยวซ้าย
รถเบนซินหรือรถดีเซล
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าไอ้ลูกพี่จุนควันดำนะ
จุนควันดำนะ
เออจุนควันดำ
ไม่จุนควันดำ
เดี๋ยวแต่ว่าเขาต้องเช็คหัวเทียนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว รถไฟฟ้ามันมีควันเลยครับ
เอาบอก
แม่งสิจุนแนวใด
งงมัน
มันเกิดจากหยังหัวเทียนบ่
สตาร์ทบ่ติดเลยมันบ่
แม่น
น้ำมันเบิดบ่
น้ำมันกับมีอยู่ครับ
น้ำมันมีอยู่ มันเป็นน้ำหยังวะน่าสิเป็นน้ำไอ้ไฮโดรลิกตัวนี้บ่นี่
มันบ่แม่นไฮดรอลิกอะนะมันน็อต
เอาบ่
สั่งเอออ๋อ เขาก็บอกห้ามเปิดร้อนโอ้ยเนาะเจ้าสร้างเทียบบ่นี่
ว่ากูเป็นลูกน้องมันอีกแค่
เอาวะบ่แม่นเจ้านั่นล่ะเจ้าเรียนมาบ่
เฮ็ดดีๆ เดี๋ยวถอดถอดหัวเทียนในสูบซี่ไปเช็คก่อน
มันบ่มีหัวเทียนรุ่นนี้ แม่นรุ่นนี้ใส่หัวถูก แม่นหัวถูกจี้เอามันเกิดจากหยัง อืม
อันนี้มัน
อันนี้บ้องงูเหลือมบ่
เบิ่งเบิ่งน้ำมันเครื่องก่อน
น้ำมันเครื่องมีบ่
จับมันเนี่ยฮอน
ดมเบิ่ง
เออมีอยู่
โซล่าเข้าไปบ่
โซล่าโซล่าโซล่า
เดี๋ยว ผมเพิ่งรู้ว่าการเช็คน้ำมันเครื่องคือให้ดมเอาบอกว่ามีหรือบ่มี
แมน แมนเดมเอา
น้ำมันเครื่องโซล่าอีก
อืมโซล่า
ประสานอีหลีรถกูบานี่ ห้วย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  ห้วย
รถ
เอา เดี๋ยวบอกได้เอาตัวนั้นไปเช็คอ่ะ
เอาไปเอาไปเซ็ตดีๆเบิ่งเพื่อมันใส่มันติด
ไม
เอาไปเซ็ตเอาไปเซ็ต
่ อ๋ออาการ
แล้วใส่คอมพิวเตอร์บลูทูธเช็คให้เรียบร้อย
บ่
อีหยังก็
ใส่คอมพิวเตอร์บลูทูธเช็คให้เรียบร้อย
คอมพิวเตอร์บลูทูธ
อืมแมน
บ่ต้องเฮ็ดอีหยังเลยบ่
นี่เช็คเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเครื่องบ่ติดคือถอดฝาไปเช็คแล้วกันเครื่องสิติดบ่
แมน
อ่ะ
อันนี้คืออันนี้คือฝาสูบฝาสูบ
อ๋อเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเบิ่ง
จบแล้ว อ่ะน้องสตาร์ทแบบพอเสีย
โอเคโอเค
สตาร์ทแบบเลย
มันเป็นน้ำฝาบ่ฮึ
เช็คให้ คอมพิวเตอร์บลูทูธเรียบร้อย
มันคือสวยงามเถอะวะ
นะ
มันเดินมาปกติ
ฮะ
มันเดินมาปกติ
จูนไหมวะ
บนอาจจะต้องจูนเลยล่ะอันปิดฝากระโปรงให้ข่อยน้ำ
เอาเสร็จแล้ว
ปิดปิดปิดเลยปิดเลย
อ่ะพอใจวะ
ค่าค่าสร้างนี่ไอ้
เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน
สเมียสามแสน
สามแสนเออเอาปิดปิด เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บออัน
ใจก่อน
ข่อยเบิ่งหูเออโอเค ฝามันเป็นฝุ่นมันบ่หันมันวะ
แมนมันติดในเขม่าคาบู
อ๋อติดในขมเมา
ออกซิเจนเซนเซอร์
โอ้ย
สร้างกับมั่วก็คุยอีกบาท
ออกซิเจนเซนเซอร์เออเอาเออ
เอาไปเลยวะ
เอาไว้สองไอ้โคตรพ่อจะหลุดเด้อ แม่นกูงึดไหล
จำไว้ด้วยนะออกซิเจนเซนเซอร์
โอเคโอเค
เออมึงระวังเดี๋ยวมึงขี่ไปตากฝนเป็นอีกเลย
ฮะ
ขี่ไปตากฝนได้เป็นอีก
เดี๋ยวให้จอดก็ได้สัน
เออ
จอดก่อน
โอ
จอด้แป๊บนึงจอดอันเอาตำรวจมาจับสร้างก่อนแป๊บนึง จอดก่อน
เอายังไงต่อวะ
ต้องบอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจจะหาเวลาไปรีวิวเดี๋ยว
สำนี่ล่ะ
ขยับ